เราคงจะได้เห็นกันมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วว่า คนที่โกรธเกือบจะไม่เป็นนั้น บางคราวก็ได้แสดงความโกรธออกมา จนถึงขีดที่ฆ่าคนได้โดยที่ไม่รู้สึกตัว หรือบางคนเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตอย่างยิ่ง แต่แล้วในวันใดวันหนึ่ง ก็กลายเป็นผู้ยักยอกทรัพย์จำนวนมหาศาล หรือบางครั้ง ผู้ที่เป็นที่เคารพเลื่อมใสของคนจำนวนมาก ได้กลายเป็นผู้ประพฤติผิดศีลธรรม ด้วยความลุ่มหลงอย่างน่าละอาย เรื่องเช่นนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย แต่มันก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วมากต่อมาก และก็คงจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าความโลภ ความโกรธ และความหลง เป็นของเร่าร้อนเปรียบเหมือนไฟสามกองที่คุกรุ่นอยู่ภายใน เมื่อยังไม่มีเชื้อล่อ มันก็ยังไม่ออกมาให้ปรากฏ เมื่อถูกเชื้อล่ออันเหมาะ มันก็ลุกโพลนออกมาให้เห็นทันที การศึกษาอบรมหรือธรรมชาติแห่งจิตไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรได้เลย ทั้งเช่นนี้ก็เพราะความโลภ ความโกรธ ความหลง มีกำลังเหนือมากกว่านั่นเอง การสอนให้ทำความดี และเว้นความชั่วของศาสดาทางศาสนานั้น ย่อมจูงใจให้มนุษย์ปฏิบัติตามได้ก็จริง แต่ก็หามีอำนาจที่จะจูงใจให้มนุษย์ปฏิบัติตามได้ตลอดไปไม่ เพราะมนุษย์ยังมีจิตไม่บริสุทธิ์ ยังมีกิเลสเกอะกังอยู่ในดวงจิต เมื่อถูกเชื้อล่ออันเหมาะ เขาก็ต้องทำชั่วขึ้นมาอีก ดังนั้นความชั่วยังคงมีอยู่ในทั่วโลกจนตราบเท่าทุกวันนี้ ด้วยเหตุนี้เอง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงเห็นว่าการที่ไม่ให้มนุษย์ทำชั่วได้อย่างแท้จริงนั้น จะต้องให้มนุษย์ชำระจิตให้บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสเสียก่อน เมื่อจิตของเขาบริสุทธิ์แล้ว เขาก็จะไม่ทำชั่ว จะทำแต่ความดี เพราะมูลเหตุที่จะให้ทำความชั่วคือกิเลสหมดไปเสียแล้ว ดังนั้นจิตจึงเป็นสมบัติอันล้ำค่าของมนุษย์